สวัสดีค่ะ ที่วางอยู่นั้นน่ะเป็นเห็ดถั่วนะคะ ดอกใหญ่ เห็นไหมดอกใหญ่สวย กี่ดอกแล้วเนี่ย8 ดอก นี่เป็นดอกที่9อุ้ยดอกใหญ่ นี่ดอกที่10นี่ ที่ดำนี่เพราะว่า คือตอนไปเก็บดอกเห็ดจะเป็นสีอย่างนี้นะคะ แต่พอดำเพราะเป็นเศษฝุ่นจากขาเห็ดค่ะ ดูดอกนี้ ดูสิ ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกใหญ่ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่เนี่ยค่ะ นี่ดอกเบ้อเริ่ม น่ารัก นี่ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ หยิบมายังหนักเลย เรียงเห็ดถั่วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ส่วนนี้เป็นผักบุ้งเปรี้ยวนะคะ เอามาทางนี้ดีกว่า นี่ดอกเล็ก หยิบดอกใหญ่มาอีกสิ นี่ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ สวย อุ้ยภาพไม่นิ่งเลย นี่ ชอบมาก เลอะดิน เศษดินมา เลอะที่ดอกเห็ดค่ะล้างก็เดี๋ยวล้างก็หลุด นี่ ตรงนี้ดอกใหญ่หมดละ ลองเอาที่ถุงนี้สิ ดูเนี่ย ดู ดอกก็เริ่มเลย นี่ จะต้มใส่ผักบุ้งเปรี้ยว เป็นรุ่นแรกของการเริ่มเก็บเห็ดปี 2021 นะคะ ถึงแม้ว่าเห็ดถั่วตรงบริเวณนี้จะเก็บมาถึงเดือน โอ้ไม่ใช่สินะคะ ใช่อันนี้เป็นของปี 2021 แล้วแหละ เพราะว่ารุ่นสุดท้ายนั้นเก็บหมดไปเมื่อเดือนพฤศจิถ้าจำไม่ผิด ดอกอ้วน รุ่นนี้ดอกใหญ่ เนี่ย <laughs> ดอกใหญ่ หมดยัง ยังไม่หมดยังมี จะต้มใส่ผักบุ้งฝรั่งนะคะ ผักบุ้งฝรั่งอยู่ข้างๆเนี่ย นี่ หลายคนรู้จักเห็ดถั่ว หลายคนรู้จักนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ